เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dota ทู
Prepare for battle.
หรือว่า Dota
I proceed.
สองนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่น Invoker นะครับ เป็น Mid Lane ดูฮีโร่เราแบบโคตรโคตรจะ combo อะดูดิ Void Spirit ท้าย ดูแบบฮีโร่เราแม่งมาหา combo แบบจัดๆ
Fine.
จริงๆ แล้วแม่งเจอปักว่ะควยไทย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Tis tedious.
<laughs> What the fuck Oh my god โอ้ยฝั่งเราก็มีคนไทย <laughs> คนชื่อแต่ละคนคือแบบ
I am committed.
อย่างได้อะครับเดี๋ยวเอารูปอะไรขึ้นนะดูดิ
Thirty seconds to battle.
อ๋ออันนี้เป็นติ่งเกาหลี โอเค ได้อยู่ แต่คนเมื่อกี้นี่ไม่ไหวจริงๆอะเจอเป็นปลักกลางโคตรเบื่อเลย
Forthwith.
ก็ ไม่ถึงกับเบื่อมาก แต่ก็เบื่ออยู่
I'm well aware.
ถ้า sniper นี่คือเบื่อมากอ่ะหลุดไปแล้วหนึ่งคน ผมไม่สามารถที่จะ pause หรือว่า unpause ได้นะครับ เพราะว่า เอฟเก้า
This bores me.
คือ ปุ่ม record ของผมนะครับ
Short-sighted of you.
และ unpause มันคือ เอฟ เก้า เหมือนกัน
An honor to fight me.
ถ้าเกิดว่า ผม กด เอฟ เก้า ก็หมายความว่า วิดีโอผมจะตัดนะครับ ก็เลย ไม่สามารถ เกมนี้ไม่ออกไมดัสดีกว่า เพราะว่าดูทรงแล้วมันไม่น่าจะ
Of course.
ไม่น่าจะดี แต่ฮีโร่ทีมเราแม่งมีแต่แบบ skill cooldown นานๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีแต่
Concentration.
skill ใหญ่ๆอ่ะเขาเรียก skill ใหญ่ๆ โคโนงี้ ลาเวทงี้
Avowedly.
แบบ cooldown ค่อนข้างที่จะนาน fight หนึ่งคือน่าจะแบบ fight ได้แค่ทีละ
Forthwith.
fight อะไรประมาณ ช่วงนี้ก็เล่นสอง skill ไปก่อน สองสาม skill
Unto battle. A charge what makes I so long? Ill luck upon you.
ปักไป
Arcana, known only to me.
น่าจะ warp ละ ถ้าได้ป้อมกลางนี้ก็จะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ
The learned one strikes.
Your bottom tower is under attack.
Exhort, exhort. A rich tradition. Concentration.
ไม่ต้องหวัง
Speed of vital harmony. Workings of
Your middle tower is under. The enemy's bottom tower has fallen.
I need
มีแค่สอง skill ก็เล่นแค่นี้นะครับ
Under attack.
มีแค่ไหนก็เล่นแค่นั้น
Over yon.
สายนี้คือลูกเราตีอย่างโหด
The enemy's middle tower has fallen. Dire's structures are fortified.
Of course. Our augury abounds.
รอดปะวะเนี่ย
Over yon.
เวียนละ โอ้แล้วแม่งเดินทีสี่ตัวอย่างเงี้ย เอาอะไรไปรอด
Mindfully. Of course.
Invoker?
Your middle tower is under attack.
With zeal of Wexort.
Why you don't buff me?
คนไทย คนไทย
History.
อ่ะบอกคนไทยบัฟมีโบรอีก เออ แต่เมื่อกี้เราก็น่าบัฟมันละ
I proceed.
ช่วยไม่ได้นะครับ
Your bottom tower is under attack.
Behold. Yes. A spell, a rich tradition.
Your bottom tower is under attack.
Away hence.
Your bottom tower is under attack. Your bottom tower has fallen.
ชาแมนแม่งเล่นดีนะเว้ยเกมเนี้ย
Incantation of incineration.
ไม่ตายเว้ย
Speed.
เราเล่นแบบคอมโบกับทายไปเลยดีไหม
Plucked from tis tedious.
Yeah, you have a not time คาตา
Stands ready.
อะไรนะ
คาตาคาตากิบกิวิกิ
Of course.
ได้ละได้ละ smoke
รอแป๊บขอ
โอเคไป
smoke we can smoke
ขอขอขอกิน enchant ก่อน
โอเคโอเค
Such tedium.
นี่คนไทยหมดเลยว่ะ คนไทยหมดเลยแจ่มเลยอย่างงี้
Me. All night. With speed. Witness true sorcery.
Your middle tower is under attack.
ระวังแบ็คโฮถ้าบวกกันได้บวก
Your middle tower is under attack.
โทษโทษโทษ
Radiant structures are fortified.
กูดาวนะแป๊บ นึง
Your middle tower has fallen. Dire's courier has been killed.
เวลผมมันยังน้อยนะครับตอนเนี้ยเวลาผสม skill อะ cooldown จะค่อนข้างนานนะ
Roshan has fallen to the Radiant. Radiant's courier has been killed.
Fight me, Thus and so. Quas Frigoris. The Skullfiend's most cunning fabrication. One of my Exort Trionis.
Your bottom tower is under attack.
A fork spherical sorcery.
ระวัง Black Hole นะ
Dire's structures are fortified. Your bottom tower is under attack. The enemy's middle tower has fallen.
สวยเลยเกมนี้
I will elementals plucked from the arcanery. Any attempt from
What the fuck?
<laughs>
เชี่ย
In can whither I go?
บัม ว่าแล้ว
Ingratitude.
จะแบ็คไปเลยดีวะ
Your bottom tower is under attack.
สอบอะไรต่อเนี่ย
Time grinds even mountains to dust.
โหสิบเก้า เลยเฮีย เวลขึ้นมาสิบเก้าเลยครับสวัสดีปลัก
Your bottom tower is under attack.
แต่เมื่อกี้เข้าใจวอยอยู่นะเพราะว่าสลักมันวาร์ป ถ้ามันลงพอดีปึ๊บเนี่ยมันก็จะติด มันก็จะติดอันติของวอยแต่เหมือนว่าวอยจะคำนวณเวลาแบบ ผิดพลาดโอ้ย นี่อย่างเอาอ่ะ ไงครับชาแมน เดอะแบล็ก เป็นซับแบกครับ
Inferno! The colony's most cunning. I must have stepped on something. Avowedly, a charming hex. Of impetuous strife.
เกมนี้ว่าถ้าถ้าจะแพ้น่าจะแพ้แค่อย่างเดียวคือโยนช่วงคิดว่าน่าจะประมาณช่วงขึ้นบ้านอ่ะ
Spell I
คิดว่าน่าจะเกิดการไดไดกันน่าดู
behold.
เฮ้ยแต่ปลั๊กมาของมันก็เริ่มเยอะแล้วนะครับแต่สลากมันยังไม่มีอะไรตอนเนี้ย
Of course.
แต่ปลั๊กอะ เยอะอยู่
Away hence. This exalt Briones. Only to Enlightenment stands ready. Hearken unto me, exalt, exalt. Mirons Hindergast.
เอื้อเรียบร้อย อะไรคุ้มอยู่ Refresher ไปเลยอยากเล่น refresh แต่มันมีปลั๊กปลั๊กจะคอยขัดจังหวะเราดิแต่แบบ มันไม่สวยดิ combo บี เค บี มาก่อนดีไหมเนี่ย แต่ไอชาร์จนี่ก็อยากออกเหมือนกัน หรือจะรอไปเอาโลชานอีกตัวแล้ว เราถือชาร์จดิ ถ้าโลชานอีกตัวแล้วเราถือชาร์จ แต่เอาให้วอยดีกว่า
Radiant's courier has been killed.
วอยมีแล้วนี่หว่า ปาบหวดเข้ามา เออหวดเข้าไป
I will rise next.
มีใครยังไม่มีชาร์จบ้างดูดิ ก็เกือบมีกันหมดละงั้นผม ยังไม่ออกแล้ว
Time is money.
ออก ออกแบ็คแลนด์ออกแบ็คแลนด์เพราะว่าเวทมันก็แรงอยู่อะ
Yon side of death. The spell I always Augury abounds. Drawn from deep. I'm well aware of it. Witness true sorcery. Yes, true a rich tradition.
ทีนี้ปักก็จะขัดจังหวะเราไม่ได้แล้วนะ
Known
Dire's
ถ้าจะเสียวหน่อย
only to
structures are fortified.
ก็อินิกมามี อินิกมามีแบล็ก อ่ะโอเคเสียวละ เพราะว่ามันมีละ
I proceed.
อินิกมามีแบ
The enemy's top tower has fallen.
ล็กแล้ว เหลือแค่ต้องระวัง นะครับ
Your bottom tower is under attack.
Concentration. Witness Gaster's mandate of impetuous spherical drawn from deep within. Sandra I'm under attack! Feel the wet
We all
I
I foresaw your death the moment you were born.
With speed. Bounty! Snow wise. As
Triple kill!
one of my favorites.
ผมว่ามัน เกือบจบเลยเนี่ย เพราะว่าอินิกมาไม่มีนี่แล้วไม่มีแบ็คแล้ว ตอนนี้กูดาว
Plucked from the arcanery. Tis tea elementals.
skill ลงพื้นเราเยอะ เยอะเกิน
An incant witness true sorcery. A rich Gaster's mandate of impetuous strength drawn from deep within. Orbs light my path. So it is said. Words of power, one of my favorite. My mind is my arcanery. Yes.
I don't have T P. Oh my god. Good, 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 so good, so
<laughs>
Right out tornado. I outlive
Regeneration.
Of course, an incantation long remembered.
จบเลย
I'm well aware of it.
<laughs> อินิกมา
The great mystery.
ไอ้เหี้ย สงสารว่ะ
Plucked
ได้ดูดดีๆรอบเดียวเองนะเกมเนี้ย
from the arcanery. For arcanery. Charming.
อุ้ยเชี่ย ไปเข้าไปในรู
Incapacitate
Enemy's middle tower has fallen.
<laughs> โอ้ my gosh
The enemy's middle barracks has fallen.
Whither I go? My mind is my arcane.
The enemy's middle barracks has fallen.
Comics.
โอ้
Drawn from deep within Cyclone.
Radiant's courier has been killed.
Your page in history is.
Concentration.
ซื้อไปเลยแล้วกันไม่เก็บเงินละ Refresher ไปเลยจบๆยิงมากคงแบบ เจือนน่ะหน้าเซ็งอ่ะ
I am committed.
ดูช็อตเนี่ย เจือนอยู่อ่ะ ไม่ใช่แค่เจือนแค่ยิงมาแล้วทั้งทีมอ่ะ
Mist behold.
โอ้เซตตายแล้วโก
Plucked from an arcana known only to me.
Dire's structures are fortified.
สองทางก่อนชัวร์ๆมันก็ยังมีโอกาสสู้ได้นะ ตอนนี้มันเกิดหมดเลยจะพลิก ยังไงครับ
It's Exorcist.
มาจบ จบแล้วแหละ
Orbs light my path.
ปูบาทสามลูกใครจะทนไหว
The enemy's top tower has fallen.
Behold, Wax Wax Six on.
The enemy's top barracks has fallen.
Who threatens my concentration?
The enemy's top barracks has fallen.
A charming hex. Over yon. Enlightenment
มันดูดไปยังวะ
During a
โอเคครับ
I well remember. This board
ระวังแบ็คโฮนะ โลก่อนก็ได้ไหม
thrive.
อ้าว มีตอนตายนะครอบได้ตายอยู่
Gas mandate of
หมั่นไส้พี่
เหมือน
เท่จังเลย
เหมือนไส้กูหรือเหมือนไส้มัน
The enemy's middle tower has fallen.
โอเคจบแล้ว ฮะ
Enemy's middle tower has fallen.
เราค้นหามันว่ามันอยู่ตรงไหน
Your bottom tower is under attack. Your bottom tower
<laughs> ต่อต่อต่อ <laughs> เอาเอาหน่อยเว้ย
tower is under attack.
เออ
Radiant.
โอเคครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกันนะฮะ บ๊ายบายครับทุกคน